Hi girls. Hello boys. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ คราวที่แล้วเราเรียนเสียง J ใช่ไหมคะ J ให้เสียงเจอ เดี๋ยวเรามาทบทวนเสียง J กันนะคะ Jimmy Jimmy Jenny Jenny Joe Joe Judy Judy Jackie Jackie Jimmy Jenny Judy Joe Jackie พวกนี้เป็นอะไรคะ ลองเดาสิ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ เป็นเรื่องของ name ค่ะ name ชื่อค่ะ สมมุติว่านักเรียน ชื่อ จิมมี่ เจนนี่ โจ จูดี้ แจ็คกี้ มีคนเขาถามเราว่า What's your name? What's your name? นั้นถ้าเกิดเราชื่อจิมมี่เราจะตอบว่า I'm Jimmy. I'm Jimmy. เราชื่อเจนนี่ มีคนถามเราว่าเราชื่ออะไร What's your name? What's your name? เราก็ตอบเขาว่า I'm Jenny. I'm Jenny. เราชื่อโจ มีคนถามเรา What's your name? What's your name? ตอบเขาว่า I'm Joe. I'm Joe. จูดี้ล่ะคะ ถ้าชื่อจูดี้ What's your name? What's your name? I'm Judy. I'm Judy. Jackie ค่ะ What's your name? What's your name? I'm Jackie. I'm Jackie นะคะ ก็เป็นเรื่องของการถามชื่อแล้วก็การตอบด้วยเสียง J นะคะ J ให้เสียงเจค่ะ What's your name? I'm ตอบง่ายๆนะคะ รู้สึกว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยสอนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนเลยแล้วกันนะคะ What's your name? I'm แล้วก็ตามด้วยชื่อค่ะ วันนี้เราจะเรียนเสียงอะไรกันเอ่ย เสียง K นะคะ K ให้เสียง K K ให้เสียง K มาดูคำศัพท์กันนะคะ K ให้เสียง K คำแรกออกเสียงตามด้วยนะคะ Kid kid kite kite kangaroo kangaroo kilo kilo king king คำศัพท์ไหนตรงกับภาพคะ ไม่ใช่ไปก่อนค่ะ Kid ไปแล้วนะคะ kilo kite king เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ kangaroo ก็คืออะไรคะ ดูจากภาพ มีหันมามองเราด้วย จิงโจ้นั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ สังเกตแล้วจะได้แต่งชื่อเรื่องได้ Kate is playing a kite with her friends. Kate is playing a kite with her friends. Kate เนี่ยเขาก็เล่นว่าวกับเพื่อนๆของหล่อนนะ Kate น้ำเสียงแบบนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ว่าวก็มีหลายแบบนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นว่าวของจีนค่ะ ว่าวมังกรค่ะ เอากรอบสีชมพูก่อนนะคะด้านบน This is a king's palace. This is a king's palace. นี่คือพระราชวังของพระราชา These are kangaroos. These are kangaroos. แล้วเหล่านี้ก็คือเจ้าพวกจิงโจ้นั่นเอง Kangaroos can jump for many kilos to the palace. Kangaroos can jump for many kilos to the palace. เจ้าพวกเหล่าบรรดาแคนการูเนี่ยมันสามารถกระโดดได้หลายหลายกิโลทีเดียวเพื่อที่จะไปพระราชวังของพระราชา ไปทำไมก็ไม่รู้เนาะ Kangaroos can jump for many kilos to the palace.
Kangaroos can jump for many kilos to the palace นะคะคุณครูก็พยายามผูกเรื่องให้มีคำศัพท์เยอะๆเพื่อนักเรียนจะได้จดจำคำศัพท์ได้นะคะ ก็ไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย อย่าลืมท่องคำศัพท์นะคะ เน้นย้ำตลอด สำหรับคลิปนี้ Goodbye ค่ะ